พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตที่พระเจ้าทรงเป็นผู้ออกแบบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อเรามีโอกาสได้รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับทันทีทันใดที่เรารับเชื่อต้อนรับให้พระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรานะครับเราทั้งหลายกำลังเริ่มต้นดำเนินชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเราก็จะต้องมีจังหวะมีช่วงเวลาในการที่จะพัฒนาความเชื่อเติบโตขึ้นสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจิตนะครับเราไม่สามารถที่จะเติบโตได้ในชั่วข้ามคืนในฐานะจากทารกมาเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ได้ชั่วข้ามคืนฉันใดนะครับการดำเนินชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมีวงจรชีวิต ลักษณะของชีวิตคล้ายๆทารก แรกเกิดแรกคลอดแล้วก็จะค่อยๆพัฒนาเติบโตขึ้น ในความเชื่อของเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมีโอกาสที่จะดูแลเอาใจใส่คนที่เป็นรุ่นหลังรุ่นน้องผู้เชื่อใหม่ผู้สนใจนำเขาให้มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วเราก็จะเป็นเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณจิตก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆวงจรชีวิตของมนุษย์ที่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาแล้วก็เติบใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่มีครอบครัวมีลูกมีหลานแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลเอาใจใส่คนรุ่นหลังต่อไปคล้ายๆกันซึ่งผมไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสูตรสำเร็จแบบนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราสามารถที่จะมองภาพอย่างนี้ได้ถ้าหากว่าใคร เป็นคริสเตียนแล้วนะครับบอกว่าผมเป็นคริสเตียนมารุ่นที่2เป็นเจนที่2แล้วปรากฏว่าดำเนินชีวิตยิ่งกว่าเด็กเชื่อใหม่นะครับอะไรก็งอนคนมานั่งทับเก้าอี้มานั่งที่ตัวเองเคยนั่งตัวเองมาไม่ทันคนรุ่นใหม่คนรุ่นหลังคนที่มาใหม่เขาก็ไม่รู้เขาก็ไปนั่งทับตัวเองมาทีหลังมองเห็นมานั่งตัวที่ฉันเคยนั่งมานานเป็นศตวรรษแล้วนะเงี้ยนะครับและมีคนใหม่มานั่งทับนั่งอยู่ท้าย ไปนั่งอยู่ข้างหลังแถวแถวท้ายเลยนะครับเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เดินออกไปไม่มาโบสถ์เพราะว่ามีคนมาแย่งที่นั่งอะไรอย่างนี้อันนี้ยกตัวอย่างเคยมีนะครับลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นปัญหาก็จะเป็นผู้ที่เหมือนกับว่า โตแล้วนานแล้วแต่ไม่ได้โตดังนั้นการที่เราเป็นลูกพระเจ้าการที่เรารับเชื่อในพระเจ้าเราเติบโตในพระเจ้าไม่ใช่อยู่ที่อายุเหมือนที่เราเป็นคน <laughs> เป็นมนุษย์นะครับว่า1 ขวบ2 ขวบพัฒนาการ5 ขวบ10 ขวบควรจะเป็นอย่างไรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่อะไรแบบนี้คงไม่ใช่เป็นลักษณะตามอายุวันเวลาความการเชื่อพระเจ้านานแค่ไหนจะวัดว่าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แต่ความเชื่อที่เราได้รับการเพิ่มพูนขึ้นก็จะมีความสัมพันธ์กับการที่เราติดสนิทกับพระเจ้าการที่เราติดสนิทกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเชื่อก่อนหน้าเราเรียนรู้เลียนแบบชีวิตจากพวกเขาอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์อธิษฐานเรียนรู้การดำเนินชีวิตจากผู้ที่มีประสบการณ์ก่อนเราสิ่งที่ดีเราก็นำมาใช้สิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะถูกต้องเราก็ยกเลิกมองข้ามไป เรียนรู้เลียนแบบสิ่งที่ดีนำมาเป็นแบบอย่างในชีวิตของเราแต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องยอมรับความเป็นจริงมนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับคนก็คือคนไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะไหนจะเป็นผู้เชื่อมานานแล้วแค่ไหนก็ตามเขาก็คือมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่มีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกที่มีความคิดความรู้สึกที่อาจจะล้มเหลวหรืออาจจะผิดพลาดหรืออาจจะมีความบกพร่องไม่มีใครสมบูรณ์แบบทั้งสิ้นพระเยซูคริสต์ก็บอกไว้พระองค์ทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์มองดูมนุษย์มองดู คนที่พระเจ้าสร้างทั้งหลายมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างทั้งหลายหาคนชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลยดังนั้นไม่มีใครเป็นคนที่สมบูรณ์แบบการที่เราผมแนะนำหนุนใจว่าเราเลียนแบบชีวิตดูจากผู้เชื่อก่อนหน้าเราเราก็ดูแล้วก็เรียนรู้เลียนแบบในส่วนที่ดีแต่ว่าบางครั้งเราอย่าเอาชีวิตไปผูกติดแบบอย่างชีวิตของมนุษย์นะครับเพราะว่าจะทำให้เราผิดหวังได้เพราะว่ามนุษย์นั้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนคนอย่างไรในฐานะอะไรจะมีทั้งด้านบวกและด้านลบด้านมืดและด้านสว่างมนุษย์ก็คือมนุษย์นะครับเขาไม่ใช่เป็นผู้ที่เป็นพระเจ้าเราก็จะต้องทำใจ เตรียมใจที่จะรับความผิดหวังบ้างถ้าเรายึดติดกับมนุษย์มากจนเกินไปแต่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่เราจะรับเอาชีวิตแบบใหม่ซึ่งออกแบบโดยองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่พระเจ้าได้ออกแบบเอาไว้เป็นชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ออกมาจากภายในแสดงออกมาเป็นความประพฤติเป็นพฤติกรรมภายนอกตามพระลักษณะของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างใหม่ให้เกิดขึ้นในเรานะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อ22ถึงข้อที่24ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับผมจะขอนำมาอ่านเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายก่อนที่จะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้นะครับเอเฟซัสบทที่4ข้อ22ถึงข้อที่24ได้กล่าวว่า ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่านซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสียอันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวง และจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกัน อยู่ในพระธรรมอพยพบทที่39นะครับวันนี้เราจะศึกษากันตั้งแต่ข้อที่1ไปจนถึงข้อที่21เลยนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันในตอนนี้นะครับ พระธรรมอพยพบทที่39ข้อ1ถึงข้อที่21นะครับมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การเย็บเสื้อของปุโรหิต ด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มนั้นเขาใช้ทำเสื้อผ้าสำหรับใส่เวลาปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน และได้ทำเครื่องยศบริสุทธิ์สำหรับอาโรนตามที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสส เขาทำเอโฟดด้วยทองคำด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและเส้นป่านอย่างดี เขาตีทองใบแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆแล้วตัดเป็นเส้นๆเพื่อจะทอเข้ากับด้ายสีฟ้า เข้ากับด้ายสีม่วงเข้ากับด้ายสีแดงเข้มและเข้ากับเส้นป่านอย่างดีด้วยฝีมือช่างชำนาญ เขาทำแถบติดไว้ที่บ่าเพื่อโยงเอโฟดให้ติดกับริมตอนบนทั้งสองชิ้น รัดประคตทออย่างประณีตสำหรับคาดทับเอโฟดนั้น เขาทำด้วยวัตถุอย่างเดียวกันและฝีมืออย่างเดียวกับเอโฟดคือทำด้วยทองคำด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดีตามที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสส เขาเอาแก้วโกเมนฝังไว้ในกระเปาะทองคำซึ่งมีลวดลายละเอียดและแกะอย่างแกะตราเป็นชื่อบุตรชายอิสราเอล แล้วเขาติดไว้กับเอโฟดบนแถบบ่านั้นเพื่อให้ระลึกถึงบรรดาบุตรแห่งอิสราเอลตามที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสส เขาทำทับทรวงด้วยฝีมือช่างออกแบบให้ฝีมือเหมือนกับทำเอโฟดคือทำด้วยทองคำด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่าเนื้อดี เขาทำทับทรวงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับทบกลางยาวคืบหนึ่งกว้างคืบหนึ่งเป็นสองทบด้วยกัน เขาฝังแก้วสี่แถวบนทับทรวงนั้นแถวที่หนึ่งฝังทับทิมบุษราคำน้ำอ่อนและมรกตแถวที่สองฝังพลอยขี้นกการะเวกไพฑูรย์และเพชร แถวที่สามฝังนิลโมราและเพทายม่วงแถวที่สี่ฝังเพทายโกเมนและมณีโชติ แก้วทั้งหมดนี้เขาได้ฝังในกระเปาะลวดลายละเอียดทำด้วยทองคำแก้วเหล่านั้นมีชื่อเหล่าบุตรอิสราเอล12ชื่อจารึกไว้เหมือนแกะตรา มีชื่อเผ่าทุกเผ่าตามลำดับ12เผ่า เขาทำสร้อยถักเกลียวด้วยทองคำบริสุทธิ์สำหรับทับทรวงและเขาทั้งหลายทำลวดลายละเอียดด้วยทองคำ2อันและห่วงทองคำ2ห่วง ติดไว้ที่ปลายทั้งสองของทับทรวง เขาทั้งหลายสอดสร้อยที่ทำด้วยทองคำนั้นในห่วงที่ปลายทับทรวงและปลายสร้อยอีกสองข้างนั้น เขาทั้งหลายทำติดกับกระเปาะลวดลายละเอียดทั้งสองให้ติดไว้ข้างหน้าที่แถบยึดเอโฟดทั้งสองข้างบนบ่า เขาทั้งหลายทำห่วงทองคำสองอันติดไว้ที่ขอบด้านล่างทั้งสองของทับทรวงข้างในติดเอโฟด และเขาทั้งหลายทำห่วงสองอันด้วยทองคำ ใส่ไว้ริมเอโฟดด้านหน้า ใต้แถบที่ตะเข็บเหนือรัดประคตที่ทอด้วยฝีมือประณีต และเขาทั้งหลายผูกทับทรวงนั้นติดกับเอโฟดด้วย ใช้ด้ายถักสีฟ้าร้อยผูกที่ห่วง ให้ทับทรวงทับรัดประคตซึ่งทอด้วยฝีมือประณีตของเอโฟดเพื่อมิให้ทับทรวงหลุดไปจากเอโฟดตามที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสส จบพระธรรมอพยพบทที่ 39 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 21 คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ก็เช่นเดียวกันกับ 2-3 บทที่ผ่านมานะครับที่พระเจ้าได้กำชับให้บรรดาช่างฝีมือทั้งหลายได้มีโอกาสในการเย็บเสื้อของปุโรหิตอย่างละเอียดนะครับมีรายละเอียดมากมายนะครับซึ่งแน่นอนว่าพระดำรัสสั่งพระบัญชาที่พระเจ้าได้สั่งให้ คนของพระเจ้าคือโมเสสได้กระทำนั้นได้มีบันทึกเอาไว้อยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 28 แล้วนะครับซึ่งรายละเอียดในการทำเสื้อเป็นเครื่องยศของปุโรหิตของอาโรนเพื่อที่จะรับการสถาปนาให้เขาปรนนิบัติพระเจ้าในตำแหน่งปุโรหิตนั้นก็มีรายละเอียดต่างๆเขียนเอาไว้มากมายนะครับที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้และในที่นี้ก็ได้มีการดำเนินการตามนั้นนะครับแต่สิ่งที่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งที่เราเห็นในพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ขบวนการในการถักทองคำเข้ากับด้ายสีฟ้าด้ายสีม่วงด้ายสีแดงเข้มแล้วก็เส้นป่านอย่างดีนะครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้อพยพบทที่ 39 นะครับพระเจ้าได้ทรงบัญชาพวกเขาทำในข้อที่ 3 บอกว่าเขาตีทองใบแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆแล้วตัดเป็นเส้นๆเพื่อจะทอเข้ากับด้ายสีต่างๆเหล่านี้นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เห็นชัดเจนว่าพระเจ้าไม่ได้เพิกเฉยหรือพระเจ้าไม่ได้ดลใจเขาทำแล้วก็ทำไปเลยตามฝีมือแต่พระเจ้าบันทึกเอาไว้ในรายละเอียดอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับดังนั้นช่างฝีมือเหล่านี้เขาทำตามที่พระเจ้ากำหนดเขาทำตามแบบที่พระเจ้าวางเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนที่เราได้เริ่มต้น รายการของเราวันนี้ที่เราบอกว่าเราจะดำเนินชีวิตเมื่อเรารับเชื่อพระเจ้าแล้วนะครับแบบแปลนแบบแผนชีวิตของเรานั้นจะต้องรับชีวิตแบบใหม่ที่พระเจ้าได้วางได้สร้างเอาไว้ให้มีการเปลี่ยนแปลงจากภายในชีวิตของเราซึ่งแน่นอนว่าการสร้างของพระเจ้านั้นไม่ใช่สร้างไปเรื่อยเปื่อยหรืออยากจะสร้างให้เป็นไปยังไงก็ได้แต่พระเจ้าสร้างออกแบบมาตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่เราจะแสดงออกมาเป็นความประพฤติเป็นพฤติกรรมภายนอกที่คนจะเห็นผู้สร้างจะเห็นเจ้าของคือจะเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในฝีพระหัตถ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างคือในชีวิตใหม่ของเราที่แสดงออกมานั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจึงควรที่จะเรียนรู้เลียนแบบองค์พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนอาจารย์เปาโลบอกว่าท่านเลียนแบบพระเยซูคริสต์ให้ชีวิตของท่านนั้นดำเนินตามแบบแผนที่พระเยซูคริสต์ได้วางเอาไว้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อความเข้าใจในพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับซึ่งมีใจความว่า จากอพยพบทที่ 28 ที่พระเจ้าตรัสว่าจงทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนพี่ชายของเจ้าให้เป็นเกียรติและให้สง่างาม และเจ้าจงกล่าวกับช่างฝีมือทุกคนซึ่งเราให้พวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญา แล้วพวกเขาจะทำเสื้อตำแหน่งเพื่อแยกอาโรนออกมาปรนนิบัติเรา นี่อาจจะดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้ช่างฝีมือออกแบบเสื้อสำหรับปุโรหิตได้โดยอิสระตามที่เขาเห็นควร แต่ว่ารายละเอียดที่กำหนดตามมาอย่างเฉพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีขนาดรูปแบบการตกแต่งและแม้แต่วิธีการสวมใส่และวิธีการผูกสายรัด ก็แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่านี่เป็นเสื้อที่พระเจ้าเป็นผู้ออกแบบเอง และไม่มีทางที่จะเป็นการออกแบบโดยช่างออกแบบที่คิดได้อย่างอิสระอย่างแน่นอน แม้ผู้ช่วยจัดงานแต่งงานจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เหลือเชื่อมีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์มากมาย แต่เขาก็วางแผนงานแต่งงานให้คนอื่น บทบาทของเขาจึงไม่ใช่การออกแบบงานแต่งงานตามความฝันของตนเองแต่เป็นการกระทำการเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดงานแต่งงานในฝันของคู่บ่าวสาวที่จะเข้าพิธีสมรสนั้น ในพระธรรมอพยพบทที่ 39 ได้ระบุรายละเอียดที่แสดงถึงความสัตย์ซื่อของช่างในการทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา ได้มีการกล่าวย้ำถึง7ครั้งว่าตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการผลิตงานที่เด่นสะดุดตา ไม่ใช่เครื่องหมายที่แสดงถึงสติปัญญาของช่างเหล่านี้ แต่ความพร้อมในการทำงานตามรูปแบบที่พระเจ้ากำหนดต่างหากที่แสดงถึงปัญญาที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับเช่นเดียวกันในชีวิตของเรานะครับขอให้เราจงระลึกและจดจำอยู่เสมอว่าความคิดดีๆความสามารถของเราที่ดีๆนั้นจะดีและยิ่งใหญ่จริงได้ก็ต่อเมื่อความคิดความอ่านและความประสงค์ของเราทั้งหมดเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับพระประสงค์และน้ำพระทัยและแผนการของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับโลกอันมืดมน โลกนี้น่ากลัวอาธรรมเลวร้ายแยบยนพระเจ้าทรงสร้างโลกมา แต่ซาตานผีมารมันเข้าครอบครอง ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมช่วยส่องโลกให้เรืองรอง โลกแสงชั่วช้า หมู่มารรานรุกระยองพระธรรมคือกฎแห่งทอง เพื่อปกครองพิภพสันติสุขและยืนยง โอ้พระธรรม พระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เลือนหายลิบลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์ โอ้พระธรรมพระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรียนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์